ตัวบ่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นมาเล่นน้ำซื่อ
ท่าน นะครับเปิดโครงการทอดแหเราตำบลหนองไฮอำเภออำเภอ สอง หนึ่ง
หนึ่ง สอง โอ้หมอลำหวานแหครับผมพี่น้องครับ ครับ ติดติดชุดเพชรนะครับ ผมติดชุดเพชรครับ ช่วงนี้ โดยพี่หมอลำปลัดเสียงแหลมนะครับ ผมปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ กำลังทำทั้งตัวหมอลำด้วย เออได้อยู่
ได้บอล พี่แหลมได้ไหม โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ครับ โอเคครับได้ครับได้ได้
สนามได้เลย
เสียงดังตึงตึงแอวกระเกืออยากมาเล อากาศเป็นจังอยากเล่นเสียงเอว แอวลันปันอาลันอาปันอาลันอาปันเสียงแอวมันลันเสียงดังอาดังปัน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 แอว เอามาหมอแค่เท่า มื่อนี้มวนน้ำกันค่ะ ฝากนะคะ ขอบคุณรางวัลนำใจน้ำค่ะเมื่อนี้พี่น้องมาลงฟัง เป็นจังไดเนาะพี่น้อง ผู้อยู่
ฟ้าสร้างกำแพง อธิษฐานร่วมกับพี่ชาย จะรักกันจนตายทำไมพี่ชายจึงต้อง
เอากระเดียงเอากระเดียง
บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ที่สองบ้านทองหลางรองนะคะพร้อมทีมงานแดนเซอร์สาวสวยอาจารย์นักดนตรี รูปแบบนะคะเต็มวงค่ะ